อร่อย หมูย่างพี่อร่อยป่ะ อืม
ไอ้สองตัวนี้นี่สุดยอด
ไอ้สองตัวนี้มันสงสัยมันจะอยู่ขอนแก่นไม่ได้แล้วว่ะ
เออหมูย่างอร่อยนะ
โอเคครับก็ต้องขอกราบสวัสดีผู้ชมที่น่ารักทุกท่านเลยนะครับ น้ำลายออกปากนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับในช่วงครัวสันขวานนะครับแต่ว่าวันนี้เราก็อยู่ที่ครัวสจเหมือนเดิมคือวันนี้เราก็มาทำกับข้าวอีกเหมือนเดิมครับน้องๆคือมาทำกับข้าวให้สจกินนะครับแต่วันนี้เมนูพี่ยักษ์ก็คือ หมูสามชั้นทอดแจ่วนะครับผมก็เป็นแบบเมนูใหม่ที่ผมคิดขึ้นมาเมื่อกี้นะครับก็ไม่รู้ว่ามันจะอร่อยหรือเปล่านะฮะวันนี้บ้างนะฮะ นี่ครับหมูสามชั้นนะฮะหมูสามชั้นเดี๋ยวพี่ยักษ์จะหั่นแล้วก็หมักไปนะครับแล้วก็มี ต้นหอมนะครับพริกนะครับผมน้ำตาลปี๊บนะครับผมพริกไทยนะครับพริกป่นนะครับผมข้าวคั่วนะครับแล้วก็ถุงนะฮะอันนี้เป็นถุงขยะนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วก็ที่สำคัญแป้งครับแป้งทอดกรอบ โอเคป่ะเดี๋ยวเราไปหั่นหมูกันเลยดีกว่า มาทุกคนเรามาหั่นหมูกัน นี่ครับมันเป็นที่นั่ง VIP นะครับผมถ้าหั่นหมูเราต้องนั่งหั่นที่นี่นะฮะ ประทานอภัยด้วยนะครับเพราะว่าวันนี้ผมล้างมือแล้วนะฮะเรียบร้อยแล้ว โอ้แล้วหมูแม่งโคตรใหญ่ ใหญ่กว่าเคียง โอ้โหมีดก็ไม่คมนะครับมีดบ้านนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้นะ คือมีดแบบเป็นมีดกลัวเมียครับน้องๆโอเคเดี๋ยวพี่ยักษ์หมักไอหั่นหมูแป๊บนึงนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีการหมักกันเลยนะครับไป นี่ทุกคน3ชั้นเราก็หั่นเป็นลูกเต๋าเสร็จแล้วนะครับผมก็มาดูวิธีการเครื่องปรุงกันเลยนะครับเราจะปรุงด้วยน้ำตาลนะครับผม น้ำตาลนะครับแล้วก็ น้ำปลานะครับผมน้ำปลาที่เราจะถ่วงเอานะครับ เราจะตวงเขาเรียกว่าตวง แค่นี้พอนะครับผม นี่แล้วก็เราก็มา คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับโดยการใช้มือนี่แหละ
มือนี่ล้างยัง
ยัง
เหรอ
นี่ยังไม่ล้างนะ ทำกับข้าวบ้านนี้แม่งลืมตลอดเลยแม่งติดนิสัยสถุนมาครับน้องๆเนี่ยครับเสร็จปุ๊บนะครับคลุกเคล้าให้เข้ากันเสร็จนะครับแล้วก็ พริกไทยครับผมใส่พริกไทยเข้าไป อันนี้คือพริกไทยป่นนะ ใส่เข้าไปเพิ่มความหอมแล้วแต่เราชอบนะ ครับ แล้วก็เดี๋ยวล้างมือแป๊บนึง
นี่ผิดขั้นตอนแล้วนะเนี่ย
ใช่ มันผิดขั้นตอนล้างมือแป๊บนึงแล้วก็แป้งนะครับ
เอามีดนั่นแหละปาด
เราก็ใส่แป้งลงไปนะครับ นี่คือแป้งทอดกรอบนะครับผม ไม่ต้องเยอะพอแล้ว
พอแล้ว
ครับแล้วก็ แค่นี้นะครับผมแล้วก็เราเติมแค่นี้นะครับผมแล้วก็เราก็ใส่น้ำเปล่านะครับ
พอแล้ว
โอเคนะครับผมแล้วก็ ขยำให้มันเข้ากันเหมือนเดิม
นี่อันนี้มือล้างแล้ว
นี่มือล้างแล้วเมื่อกี้ยังไม่ล้าง
ทันไหม
ทัน
ทันเหรอ
ถือว่าทันถือว่าล้าง
โอเค
นี่ครับผมก็ มันก็จะรสชาติหน้าตาเป็นอย่างนี้
นี่คือกินได้แล้วใช่ไหม
ยังดิต้อง
อะไร
ยังเสร็จปุ๊บนะครับนี่ เราต้องเอาเนี่ยเอาหมูเนี่ยไปบ่มไว้นะครับอีก30นาทีนะครับผม
บ่มแล้วเขาเรียกว่าหมัก
หมักใช่ไหม
เออหมักทิ้งไว้
ประมาณนั้นแหละ โอเคเดี๋ยวเราไปหมักทิ้งไว้ในตู้เย็น30นาทีนะครับแล้วเราก็จะไปเตรียมของทอดกันนะครับน้องๆมาดูกันว่ามันจะน่ากินขนาดไหนนะไป นี่ครับทุกคน30นาทีผ่านไปนะครับหมูที่เรา บ่มไว้นะฮะนี่ก็ประมาณนี้ มาเราไปทอดกันเลยน้ำมันเราได้ที่แล้วน้ำมันได้ที่แล้วนะครับแล้วก็เอาหมูลงไปนะครับหมูที่เราบ่มไว้นะครับ ลงไป โอ้ หมูเราเยอะกว่าข้าวอ่ะ
ได้อยู่ลงไปเลยยังไงไม่ล้น
อุ้ย
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยโดนเท้าฉัน
โอ้ยโยนเท้าที่รักไปโอกระทู แล้วเราก็พยายามเอามันออกจากกันนะครับอย่าให้มันติดกัน
ใช่
นี่ทุกคนเหลืองแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเอาขึ้นเลยนะครับ เราจะเอาขึ้นแล้วเราก็จะมาทำน้ำเจียวกันนะครับ
ก็น่ากินอยู่นะ
ไฟมันไม่แรง
โอ้ได้กินเลยหิวเลย
แต่หลอดวาล์วมึงอะเอามาจิ้มไว้ตรงนี้มันยังไม่แดงเลยเนี่ย
อีกอันหนึ่งอะ ยังไม่แดง
อยู่ออกมาอันนี้หมดแล้ว
แดงแดงพี่แดง
แดงไหม
แดง
จุ่ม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  ไม่ถึง กูทำอาหารแล้วมันมาทำรถด้วยนะครับดูไอ้เฟิร์สดิเอาวาล์วมาเผาอะไรตรงนี้ไม่รู้นี่ เดี๋ยวเราจะมา ทำน้ำซอสกันนะฮะ ทำน้ำซอสนะครับอันดับแรกเลยนะครับน้ำมะขามเปียกนะฮะเห็นไหมน้ำมะขามเปียกลงไป ไฟอ่อนๆนะฮะ ไฟอ่อนๆครับผม แล้วก็ที่สองนะครับผมน้ำตาลปี๊บนะครับ น้ำตาลปี๊บนี่จะตาอะไรก็ได้นะได้หมดนะครับไม่เกี่ยว
ตาผัวเฮียได้ไหม
ได้ตาผัวเหี้ยเมียเหี้ยเมียเร็วผัวเร็วอะไรก็ใส่เข้าไปเลย
เหรอ
นี่ มันเหมือนกันเนี่ย เสร็จแล้วคนนะครับ น้ำมะขามเปียกนะครับผมกับน้ำตาลนะครับผมกัน พริกป่นนะครับใส่ลงไปเลย วันนี้เราก็ได้พริกซองมา ของไม่ค่อยครบนะครับ แต่ก็จะน่าจะอร่อย
อุ้ยเผ็ดเผ็ดเผ็ด
นี่ครับแล้วก็ ข้าวคั่ว
เฮ้ยยังกินอะไรเนี่ย
ทำกับข้าวให้กินเนี่ย
โอ้ยหิวยังพอดีเลยแม่งท้องเสีย อ๋อกินของพี่ยักษ์เปล่าท้องเสีย
เฮ้ยไม่เกี่ยว
ยังไม่ทำอะไรกินเลยเฮีย อยู่ดีท้องเสียเฉยเลย
นะ
สูตรไหนเนี่ยพี่
สูตรแล้วแต่และตามใจสันขวานเลย
อ๋อเราจะสันขวานเลยไม่แกล้งนะ
ใช่ ไม่แกล้งไม่แกล้งใช้ตีนทำตลอด
เอาอีกแล้ว โอ้คนขี้
น้ำปลานิดนึง
เอายาถ่ายไหนดิ
เอายาถ่ายอะไรเนี่ยแต่ยาถ่ายแม่งเลยนะ แต่มึงก็ได้แดกกับกูอะ
ไม่กินกินก่อน ชิมก่อนไหม
เฟสมันลายปะ
ชิมไหม เหนียวแล้วเหนียวแล้วเห็นไหมนั่น
ท่านได้ชิมอ่ะ
โอ้ยร้อน
เผ็ดไหม
ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดก็พอแล้วมันเผ็ดมันกินยาก มันเป็นรสชาติไง
อร่อย
ไหนชิมหน่อย
อ่ะ อร่อยไหม
เผ็ด
พอดีแหละใส่หมูเข้าไป
เผ็ดมากเลยอ่ะ มันจะกินไม่ได้ดิเธอ
โอเค เดี๋ยวเรามา แล้วก็ เดี๋ยวแยก
คลุกเลย
เคลียร์มือก่อนมือเดียว นี่ หมูลงไปเคี่ยวเลย ไง น่ากินไหม
น่ากินมากเลยเธอ
ไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มแจ่วยากนะเอาแบบ กินแบบนี้เลย แล้วเราก็จะมีพริกแห้งนะครับ พริกแห้งใส่เพื่อประดับนะครับ พริกแห้งใส่ประดับ
โอ้
นี่ครับใส่พริกแห้งเพื่อประดับให้มันมีสีสันสวยงาม ไง โอเคไหม
สามชั้นคั่วพริกแจ่ว
สามชั้นคั่วพริกแจ่วใบสันขวานนะครับผม
โอ้โหน่ากินมากเลยเธอ
นี่ครับทุกคน ถาดเราได้แล้ว เป็นไง
เอาหอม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 ลืม
นี่ครับผมวิธีการ แล้วก็ประดับด้วยหอมนะครับผม
โอเค โอเคพอแล้วพอแล้ว
นี่ เป็นไง ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปให้มันกินกันเลย
เดี๋ยวดูอีกดิ
เป็นไง
โอ้โหน่ากินน่ากิน
ไป
มึงทำอะไรวะเนี่ย
หมูสามชั้น
เยส ที่รัก
ทอดแจ่ว
โคตรน่ากินเลยว่ะ
นี่ข้าวสวย
มีข้าวสวยด้วยนะ
อันนี้มึงทำจากที่ไหนเนี่ย
ทำเองทำเมื่อกี้จากครัวมึงเมื่อกี้
คนอย่างมึงกูไม่เชื่อหรอกว่ามึงทำเอง
อ๋อเดี๋ยวมึงไปดูคลิปเลย
กูไม่เชื่อหรอก
ทำเองเดี๋ยวมึงไปดูคลิปได้เลย
เฮ้ยโอเคลูก
เชื่อต้องเชื่อต้องเชื่อ
โอเคป้าเชื่อก็ได้อันนี้ก็ข้าวเหนียว
โอ้โห พี่
อร่อยไหมน่าอร่อยไหม
ส้มตำพี่ทำดีมากเลยโอ้โหน่ากินมากเลย
ส้ม เดี๋ยวพี่ทำไอ้นี่ส้มตำพี่ไม่ได้ทำ
เอา แล้วโอ้โห
อันนี้กูกินได้เลยปะ
กินได้เลย
หน้าตาดูดีมากเลย
กูไม่รอใครแล้วล่ะ
ไม่ต้องรอ
กูเสิร์ฟเลยนะนี่มีชีสเผื่อกูด้วยเนี่ยเป็นไงสุดยอดมากเลย
มีชีสด้วย
ที่โชว์แชง
ชีสลูก
ชีสโชว์แชงว่าซ่าน
ที่โชว์แชงเหลือ กินได้กิน
อ้าว
เอากินเลยพี่อิ่มข้าวแล้ว
อ้าวพี่ไม่กินเหรอ
พี่ พี่ดูพวกเองกินพี่ก็มีความสุขแล้ว
เอากินเธอก็กินดิ
เอ้ย
กินกับเขาอ่ะ
เยสตั้งแต่แม่งกลับเข้าสู่วงการไอ้เหี้ยได้แดกข้าวดีทุกวันเลยเฟิร์ส
ไปนั่งให้มันคนเต็มๆตรงนี้
การพ่อครัว
มึงเคยกินไหมเฟิร์ส
อุ้ยพี่เต๋าทำดีมากพี่ยักษ์ทำดีมากมีตำไทย
พี่ตำไทยด้วยตำข้าวโพดอีก
ไหน
โคตรสุดอะนะเนี่ย เราชิมมาเลย
อร่อยป่ะยาทำอร่อยป่ะ
เป็นไง
ตำไทยโคตรอร่อยเลย
โคตรแซ่บเลยใช่ไหม
ตำไทยก็อร่อย
ตำไทยอร่อย
สุดยอดจัด
พี่ยาทำเหรอ
ตำไทยอะนะ
อืม
ไอ้นี่กูทำไอ้นี่กูซื้อ เอาล่ะมึงต้องกินไอ้นี่
เอาเหรอ กูลอง มึงทำชิ้นใหญ่เกินไปอ่ะเพื่อน
กูอยากให้มันอิ่มชิ้นเดียวให้มันจบ
มึงไม่นึกถึงคนปากเล็กๆอย่างกูมั่งเหรอวะ
ใหญ่มาก
คอเลือกไหมล่ะ
เลิก
ลองกินกับเจ้าข้าวเหนียวดู
ตอนกินนะปากเล็กแต่ตอน
เฟิร์สอร่อยว่ะ
เหรอ
อร่อยมาลองหน่อย
อ๋อ
ว่ามีตำข้าวโพดด้วย
บอกนะแสบดักนะ
หวานหวานอร่อย
ท้องเสียอยู่แสบดักนะ
แสบดักนะ
กินไม่ได้ ทุกคนผมกินไม่ได้อะ
เป็นไงแม่
ไม่อร่อยเลย
ท้องเสีย
เฮ้ย
อร่อยอร่อยอร่อย
จริงเหรอ
อร่อย
กินก่อน
ไอ้เหี้ย
แต่มันก็โอเคนะ
มึงไปเอาเมนูนี้มาจากไหนวะ
เป็นอยากกินข้าวโพด
ฮะ
กินเยอะนะ
กูคิดขึ้นมาเมื่อกี้
ใช่ ใส่อะไรบ้าง
ก็เหมือนปกติมึงจะทอดหมูจิ้มกับแจ่วใช่ไหมล่ะ
ใช่
กูเลยเอาแจ่วลงไปคลุกเลย
เฮ้ย
ก็จะเป็นเมนูใหม่
มันคลุกเต็มเลย
นะฮะ เอาแจ่วลงไปคลุกไม่ต้องจิ้มไง
พอได้ที่รักที่รักลองชิมไหม
อร่อยจริงไอ้เฟรมมันกินไม่ได้มัน
อะไรอ่ะ
diet ดูมันแดกน้ำใหญ่เลย
ตำไทย
เสร็จยังไม่เลย
กินได้แล้วผมว่า
มัน diet แหละ
ท้องไม่ดี
หาเจอยัง
ใช้ได้เหรอ
อร่อยจริงตำไทย
เออ
ยังไม่เลิกเลยมุกนี้
เออ
เดี๋ยวกูจะไม่ให้เฟิร์สแดกแล้ว
เออ
อันนั้นข้าวลูก
มันเดินบอกไปมันบอกว่า มันจะเอายาถ่ายใส่ให้มึงกินอ่ะไอ้เฟิร์สอ่ะ
ใส่ยัง
กูเลยไม่ใส่กูเลยด่ามันไงจะทำแบบนี้ได้ไง
เหรอ เอ้ย
ไปอยู่กินไม่ได้
กูเลยด่ามันไป
จะเฟิร์สเราบอกพวกกันสัตว์ ว่า
ไปอยู่ออกผักเนี่ย
ขออนุญาตชิม
เมียไม่มากินเหรอ เมียไม่กินเหรอ เมียอิ่มละ อร่อยนะ
กินข้าวโพดต้มตำด้วย
อร่อย
หมูย่างพี่อร่อยเหรอ
อืม
อย่างสองตัวนี้นี่สุดยอด
ไอ้สองตัวนี้มันสงสัยมันจะอยู่ขอนแก่นไม่ได้แล้วว่ะ
เออหมูย่างอร่อยนะ
โอเคนะครับทุกคนสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอุ้ย
เฮ้ย
เนี่ยกล้องสูงมากเลย
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่ยักษ์ด้วยนะครับอย่าลืม add ไปที่ Facebook ที่โชคบุญจันทร์และวีรศักดิ์ ตุ้มผลาแล้วก็ The Baby Babe
เอาหมดเลยป่ะ
แล้วก็ First Survey เอาแม่งทุกคนแหละ
นายบุญมีหีเคียว
แล้วก็แพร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 อะไรนะ
พลแพร Channel
พาราแพรแล้วนะครับโอเคใครที่อยากทำตามก็ไปทำตามที่พี่ยักษ์ได้เลยครับอร่อยดีนะครับเนี่ย หมูสามชั้นทอดแจ่วนะครับผมไปแล้วทุกคนบ๊ายบาย